แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาที่จะใช้กองหลังอย่างแฮร์รี่ แม็กไกวร์ เป็นส่วนหนึ่งในการเจรจาคว้าตัวกองหลังดาวรุ่งอนาคตไกลของเอเวอร์ตันอย่างจาราดแบรนเวท ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่ปีศาจแดงมองว่าแข้งวัย 20 ปี เป็นแข้งที่มีพรสวรรค์ที่จะช่วยเสริมแนวรับของทีมได้ในระยะยาว อย่างไรก็ตาม ค่าตัวของแบรนเวทอยู่ที่ราว 70 ล้านปอนด์ ซึ่งแมนยูไนเต็ดอาจต้องใช้ไอเดียสร้างสรรค์เพื่อให้ได้ลายเซ็นของเขามาครอง สถานการณ์การเงินที่ย่ำแย่ของเอเวอร์ตันที่บานปลายจากดีลเทคโอเวอร์กับ 777 พาร์ทเนอร์อาจบีบให้ทอฟฟี่ต้องขายแข้งตัวหลักเพื่อเลี่ยงการละเมิดกฎ Financial Fair Play ซึ่งเป็นโอกาสให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอแลกผู้เล่นอย่างแฮร์รี่ แม็กไกวร์เป็นส่วนหนึ่งในดีลเพื่อคว้าตัว จาราดแบรนเวทแต่ต้องรอดูว่าแม็กไกวร์จะเต็มใจย้ายไปร่วมทีมทอฟฟี่หรือไม่ จากการที่พร้อมจะยื่นแฮร์รี่ แม็กไกวร์เป็นแผนในดีลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังล่อใจเอเวอร์ตันให้ขายจาราดแบรนเวทในราคาถูกลง โดยอาจหั่นราคาลงราว 20 ล้านปอนด์จากค่าตัวเดิม อย่างไรก็ตามยังไม่แน่ชัดว่าแม็กไกวร์จะเต็มใจย้ายไปทอฟฟี่หรือไม่ หลังเจ้าตัวเคยปฏิเสธย้ายไปเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว โดยแนวรับชาวอังกฤษได้ลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องภายใต้การคุมทีมของเอริก เทนฮากในฤดูกาลนี้จากปัญหาการบาดเจ็บในทีม ในดีลพลิกทีมครั้งใหญ่ช่วงซัมเมอร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดกว้างสำหรับการปล่อยแข้งส่วนใหญ่ออกจากทีม โดยมีเพียง 3 แข้งอย่างคอบบี้ เมนู อเลฮานโดร กานาโช และรัตมุดฮอยลุน เท่านั้นที่ไม่มีทางโดนขาย ซึ่งแสดงถึงแนวคิดการปรับทัพครั้งใหญ่ภายใต้การนำของผู้บริหารชุดใหม่ นำโดยเจ้าของร่วมอย่างเซอร์จิม แรดคลิฟ และ CEO ที่กำลังจะเข้ามาอย่าง โอมาเบราดา ที่จะมาช่วยกันปรับโฉมทัพปีศาจแดงเสียใหม่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเน้นการขายเมสัน กรีนวูดแนวรุกที่ปล่อยให้เคตาเฟ่ ยืมใช้งานแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ แทนที่จะขยายสัญญายืมตัวดาวเตะวัย 22 ปี ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในลาลีกา ซีซั่นนี้ ด้วยการทำไป 8 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ ทำให้มีหลายสโมสรแสดงความสนใจ อย่างไรก็ตาม ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนใน The Daily Briefing เป้าหมายหลักของยูไนเต็ดคือการขายกรีนวูดเพื่อเพิ่มรายได้ให้ทีม และเพื่อให้สอดคล้องกับกฎ Financial Fair Play แอตเลติโกมาดริดเป็นหนึ่งในสโมสรที่ต้องการคว้าตัวเมสันกรีนวูดไปร่วมทีมแบบถาวร แต่ยักษ์ใหญ่จาก สเปนไม่พร้อมจ่ายค่าตัวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการในตอนนี้ ปีศาจแดงจำเป็นต้องลดราคาลงเพื่อให้ดีลเกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าพวกเขาจะยอมอ่อนข้อในเรื่องนี้หรือไม่ ฟอร์มการเล่นของกรีนวูดกับเคตาเฟ่นั้นโดดเด่น แต่อนาคตของเขาก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแมนยูไนเต็ดในท้ายที่สุด หัวหอกของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเออร์ลิง ฮาลันด์ได้ตอบโต้คำวิจารณ์ของอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างรอยคีน ที่ก่อนหน้านี้กล่าวว่าฮาลันด์เล่นเหมือนกับนักเตะลีกทูเมื่อพูดถึงผลงานโดยรวม โดยฮาลันด์ที่เพิ่งซัดไป 4 ประตูในเกมที่ซิตี้ถล่มวูฟแฮมตัน 5-1 ก็ได้ออกมาตอบโต้คำพูดของคีนว่า ผมไม่ค่อยแคร์เกี่ยวกับคำพูดของคนคนนั้นเท่าไหร่ ดังนั้นมันก็โอเคอยู่แล้ว ผลงานการยิงประตูของเออร์ลิง ฮาลันด์ได้ช่วยผลักดันให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไล่จี้ผู้นำอย่างอาร์เซนอลเหลือเพียงแต้มเดียว และยังมีเกมตกค้างอีกนัด หากเป๊ป กวาดิโอลาพาทีมเอาชนะฟูแล่ม ท็อตแนม ฮอสเปอร์ และเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ในเกมที่เหลือ พวกเขาจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 4 ปีซ้อน ส่วนการซัด4ตุงใส่วูฟของฮาลันด์ก็ทำให้เขาทิ้งคู่แข่งในการลุ้นรางวัลโกลเด้นบูทไปไกลถึง 5 ประตูแล้ว รอยคีนเคยวิจารณ์ เออร์ลิง ฮาลันด์หลังเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอกับอาร์เซนอล 0-0 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยเดอะกันเนอร์สามารถคุมเกมไว้ได้จากการเล่นของคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟอย่างกาเบรียลและวิลเลียม ซาลิบา คีนกล่าวว่าผลงานโดยรวมของฮาลันด์นั้นแย่มาก และเปรียบเขากับการเป็นนักเตะลีกทูแต่ล่าสุด หัวหอกวัย 23 ปี ก็ได้ออกมาตอบโต้กลับแบบเผ็ดร้อน โดยให้คำพูดที่ชัดเจนว่าเขาไม่สนใจความเห็นของรอย คีน มาโก้ร้อยกัปตันทีมโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เตรียมหมดสัญญากับสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ทางสโมสรประกาศว่าทั้งสองฝ่ายตกลงกันที่จะไม่ต่อสัญญาออกไป ทำให้มีหลายสโมสรทั้งในยุโรปเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์และซาอุดีโปรลีกให้ความสนใจที่จะคว้าตัวมิดฟิลด์จอมเก่าวัย 34 ปีไปร่วมทีม รอยค้าแข้งกับทัพเสือเหลืองมานานถึง 12 ปี จนกลายเป็นตำนานของสโมสรไปแล้ว แม้เอเย่นของมาโก้ร้อยเคยเข้าชมเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดในปีที่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่คิดไปในทิศทางการคว้าตัวแข้งจอมเก่าชาวเยอรมันมาร่วมทีม ภายใต้การนำของเจ้าของใหม่อย่างเซอร์จิม แรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษได้วางวิสัยทัศน์ของทีมเอาไว้ว่าจะเน้นการดึงดูดและพัฒนาดาวรุ่งมากกว่าที่จะทุ่มเงินจำนวนมากไปกับซูเปอร์สตาร์ที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว ร้อยในวัย 34 ปี อาจไม่เข้ากับแผนระยะยาวของแรดคลิฟกับทีมปีศาจแดง เซอร์จิม แรดคลิฟระบุชัดเจนว่าเขาต้องการค้นพบคิลิยัน เอ็มบัปเป้ จูด เบลลิงแฮม หรือรอยคีน ในรุ่นถัดไปมากกว่าที่จะจ่ายเงินก้อนโต เพื่อซื้อซูเปอร์สตาร์ที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว เจ้าของอินีออสเชื่อว่ากุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ คือการวางคนให้ถูกตำแหน่งในแผนผังการทำงานภายในสโมสร เพื่อให้พวกเขาสามารถโชว์ฝีมือในการสรรหานักเตะ และการพัฒนาผู้เล่นได้อย่างเต็มที่ แรดคลิฟยกตัวอย่าง Class of 92 อันโด่งดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและคริสเตียโน่ โรนัลโดในช่วงวัยหนุ่ม เพื่ออ้างอิงถึงแนวทางดังกล่าว เมื่อเตรียมตัวอำลาโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ หลังจาก 12 ปี มาโก้ รอยก็ได้แสดงความขอบคุณและภาคภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของสโมสรแห่งนี้ แข้งทีมชาติเยอรมนีได้กล่าวถึงความท้าทายที่เขาเผชิญมาโดยตลอดในช่วงเวลาที่ค้าแข้งกับดอร์ทมุนด์ แต่ยังคงมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายของสโมสรในเกมสุดท้ายที่เหลืออยู่ รอยยอมรับว่าการกล่าวคำอำลาจะเป็นเรื่องยาก แต่เขาตั้งใจที่จะทุ่มเททุกอย่างเพื่อแฟนบอลของเสือเหลืองที่คอยสนับสนุนเขามาโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ขณะที่อนาคตของมาโก้ รอยยังคงเป็นเครื่องหมายคำถาม แต่มีหลายสโมสรในลีกต่างๆ ก็แสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับแข้งจอมเก่ารายนี้แบบฟรีเอเย่นต์ทั้งทีมในพรีเมียร์ลีกสโมสรในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์และทีมดังจากซาอุดีโปรลีกต่างจับตามองสถานการณ์ของรอย พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอให้เจ้าตัวพิจารณา อย่างไรก็ตาม อายุที่มากขึ้นและประวัติการบาดเจ็บของเขา อาจทำให้บางสโมสรไตร่ตรองให้ดีก่อนตัดสินใจดึงตัวแข้งวัย 34 ปีไปร่วมทีม ในแง่ของความคุ้มค่าและความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ความพยายามในการคว้าตัว จาลาดแบรนเวตและแผนการปล่อยเมสัน กรีนวูดออกจากทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมภายใต้การนำของเจ้าของใหม่อย่างเซอร์จิม แรดคลิฟด้วยการมองหานักเตะดาวรุ่งอย่างแบรนเวตและเน้นขายกรีนวูดปีศาจแดงกำลังวางรากฐานสำหรับโปรเจกต์ระยะยาวที่มีเป้าหมายเพื่อพาพวกเขากลับสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จของแผนการนี้จะขึ้นอยู่กับความสามารถของสโมสรในการคัดสรรและพัฒนานักเตะที่เหมาะสม เมื่อช่วงเปิดตลาดนักเตะใกล้เข้ามา อนาคตของแฮร์รี่ แม็กไกวร์ จาราดแบรนเวต เมสัน กรีนวูด และมาโก้ รอยยังคงอยู่ในความสนใจ ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอเวอร์ตัน อาจมีการต่อรองแลกผู้เล่นกันระหว่างแม็กไกวร์กับแบรนเวตทางแอตเลติโก มาดริด และสโมสรอื่นๆ ก็จับตาสถานการณ์ของกรีนวูดอย่างใกล้ชิดเช่นกัน ส่วนรอยที่กำลังจะหมดสัญญาก็มีข่าวได้รับความสนใจจากสโมสรทั่วโลก แต่จุดหมายต่อไปของเขายังเป็นปริศนา ขณะที่กำลังจะอำลาโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์หลังรับใช้สโมสรมานานกว่าทศวรรษ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ